ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับเกล้าผมนะครับ ครับวันนี้มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของงานเกล้าผมในกึ่งของธรรมชาติ ความหมายก็คือการที่เราม้วนหรือทำลอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหวีหรือจับลอนให้เป็นลักษณะของ curve หรือคลื่นของลอน การทำงานในลักษณะรูปแบบตรงนี้ ตอนนี้กลายเป็นที่นิยมสำหรับคนที่แต่งหน้าหรือเกล้าผมนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของการเกล้าผมในกึ่งของธรรมชาติ บางท่านนะครับอาจจะชอบลักษณะของการเกล้าเหมือนนะครับ อดีตกาลก็คือการยกหรือการเป็นทรงออกมาให้ดูสูงไปเลย ส่วนสมัยใหม่ <coughs> เราจะเน้นถึงการทำงานในรูปแบบของการรวบในโซนของซิกด้านหลัง หรือการมัดจุกนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำเป็นลอน ความหมายก็คือการเป็นลอนก็คืออาจจะใช้กิ๊บติดนะครับ หรือกดลอน หรือใช้ตัวหนีบนะครับ หรือตัวรีดนะครับ อันนี้กดลอน <coughs> แล้วก็ใช้เป็นไดร์เป่าหรือล็อกให้ผมเขาอยู่ตัว อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนหลายๆท่านที่นะครับเข้ามารับชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ส่วนการเข้ามาเรียนรู้แล้ว อย่าลืมนะครับนะ การทำงานในรูปแบบของอ๊อด สมจิตดิษภักดีเนี่ยนะครับ หรือเป็นกึ่งของสคูล ที่เราเอาความรู้หรือแนวทาง หรือเอาเทคนิคต่างๆนะครับ มาเสริมสร้าง จากที่เราออสมีการม้วนกึ่งของ cooling เสร็จแล้ว เราก็มัดในส่วนของซิกด้านหลัง อย่างที่เห็นนะครับ จะเห็นนะครับเขาจะเป็น curve ขึ้นลอนเสร็จแล้ว เราก็มาหวีใช้หวีก็ค่อยกด หรือล็อกลักษณะของทรง อาจจะหวีซ้าย หวีขวานะครับ แล้วก็ใช้เป็นกิ๊บปากเป็ดตัวใหญ่ล็อกหรือหนีบไว้ อันนี้ต้องใช้เทคนิคหรือการทำงานบ้างนะครับ ส่วนหลายท่านที่นะครับ ยังเป็นน้องใหม่ก็ลองฝึกฝนดูนะครับว่าการทำงานที่ง่ายที่สุดก็คือการม้วนก่อนนะครับ ให้ผมเขาเป็นลอน หรือจับลอนอยู่ตัวก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมามัดหรือเป็นช่ออย่างที่เห็นนะครับ <coughs> ก็คือมัดเก็บไว้ให้เป็นพวงออกมา ส่วนการที่จะล็อก <coughs> หรือลักษณะของการไล่ลักษณะของการเป็นลอน อันนี้ก็คือการที่เราจับหรือการกดลักษณะของลอนไว้ ส่วนการใช้เป็นกิ๊บหรือปากเป็ดตัวใหญ่ที่ล็อกหรือลักษณะของทรง อันนี้จะทำให้ลักษณะของทรง หรือรูปแบบออกมาอยู่ลักษณะของความทน ส่วนที่จะทนหรือสวยได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใช้เป็นสเปรย์นะครับ หรือฉีดล็อกนิดนึง อันนี้จะทำให้ผมเขาอยู่ตัวนะครับ หรือเป็นการล็อกทรงออกมา ส่วนออสทำออสใช้หวีก็ค่อยแบ่งนะครับ หรือการเอาสัดส่วนต่างๆ บางครั้งต้องยอมนะครับ ผมที่เขาหนาไป เราก็ค่อยๆแบ่งทีละชั้น เราก็ค่อยหวีนะครับ เราก็ค่อยกดลอนนะครับ อันนี้จะทำงานง่ายนิดนึง ก็เหมือนกับเราแบ่งชั้นหนึ่งแผ่นออกมา ความหมายก็คือจากผมที่เราทำเป็นช่อใหญ่แล้ว ที่เราม้วนกดลอนแล้ว เรามาหวีให้ผมเขาเป็นคลื่นอย่างที่เห็นนะครับนะ ที่เราใช้มือกดออกมา พอเห็นแล้วลอนเขาจะออกมาชัด พอออกมาชัดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นกิ๊บ นะครับ หรือตัวหนีบนะครับ หนีบล็อกเอาไว้นะครับ ส่วนการหนีบล็อกเสร็จแล้ว เราอาจจะใช้เป็นลักษณะกึ่งของสเปรย์ นะครับ ฉีดล็อกอีกทีหนึ่ง อันนี้จะทำให้ผมเขาอยู่ลักษณะของอยู่ตัว ส่วนการหวีนะครับ ก็คือหวีต้องหวีแผ่วเบา เพราะลอนที่เราม้วนไว้นะครับ ถ้าแรงมาก ลอนหรือหลอดหรือที่เราเป็นสปริงเป็น curve ขึ้นลอนตรงนี้ก็จะออกไปนะครับนะ ส่วนที่ง่ายหรือดีที่สุดก็คือการหวีเบาๆนิดนึง ส่วนที่หวีควรจะต้องใช้เป็นหวีที่ห่างนิดนึง ไม่ควรใช้หวีถี่นะครับ มันจะแตกนะครับนะ ใช้หวีห่างนิดนึง แล้วก็ค่อยหวีหรือสางนะครับ ให้อยู่ลักษณะสุดของเส้นผม อันนี้ก็คือแนวทาง ส่วนการได้ล็อกหรือได้สปริงเสร็จแล้ว เราก็มาใช้หวีนะครับ หรือหวียี กดลักษณะของการล็อกให้แนบ อย่างที่เห็นครับ อันนี้ก็คือหลักการในการทำงาน ส่วนออสเอาเทคนิคในการทำงานอย่างที่เกิดแล้วว่าพอเราได้เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ออสดันขึ้นมานะครับ หรือกดลอนขึ้นมา อันนี้ลอนหนึ่งก็จะขึ้นแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความสั้นยาวของ นะครับ ผมน้องนางแบบเขานะครับ บางทีต้องยอมนะครับว่าเราต้องการให้ลอนมากก็จริง แต่ผมขนาดเขามีความสั้น เราก็ต้องได้ตามขนาด ส่วนคลิปอย่างที่เห็นติดนะครับ ติดซ้าย ติดขวานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการติดแล้วนะครับ อันตรงนี้แน่นอนนะครับนะ บางท่านที่กลัวจะหลุดอีกก็ฉีดสเปรย์ล็อกเข้าไว้ก่อน ส่วนบางท่านที่บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเขาอยู่ตรงทนเนี่ยแน่นอนนะครับ สเปรย์เขาสามารถที่ช่วยได้ ส่วนไดร์ก็ควรจะต้องเป่าช่วยด้วย เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่ใช้ไดร์เป่าล็อก ลอนก็จะตกไม่บังคับออกมาได้ชัดมาก ส่วนการที่เราใช้ไดร์หรือเป่าล็อกเข้าไปตรงนะครับกิ๊บปากเป็ด อันนี้จะทำให้ลอนออกมาได้ชัด ส่วนการหวีที่เกิดแล้วว่าเราเล่น curve นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับนะ แล้วก็ใช้กิ๊บหรือปิดปากเป็ดตัวใหญ่นะครับ ทิ่มนะครับ หรือแทงมาปีกซ้าย ปีกขวานะครับ ทำลักษณะอย่างเดียวกันนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิค เป็นการทำงานนะครับ ที่ออสเอามาเผยแพร่มาแชร์นะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโอกาสศึกษานะครับ หรือเกล้าผม ในกึ่งของทรงเจ้าสาวในแนวของธรรมชาติ ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป เช่นเดิมนะครับ การที่เราหวีอย่างที่เกิดแล้วว่าเราหวีซ้าย หวีขวา แล้วก็ใช้เป็นกิ๊บปักเป็ดตัวใหญ่ ล็อกเลยนะครับ หัวท้าย แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีด จบงานแล้วเราค่อยมาใช้เป็นไดร์หรือเป่านะครับ ให้ทรงเขาอยู่ตัว ส่วนปลายลายชายแนวก็อาจจะเป็นงุ้มหรือเป็นลูกเกาะตัวอยู่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ขนาดของเส้นผมนะครับ ส่วนการเป่าแล้วนะครับ หรือการล็อกแล้ว ผมตรงนี้จะออกมาลักษณะของความทน หรืออยู่ตัวนะครับนะ อันนี้เป็นหลักการการทำงาน ส่วนบางท่านเป็นเจ้าสาว อาจจะมีดอกไม้ยิปโซคาร์เนชั่นติดด้านล่างนะครับ หรือด้านหลัง อันนี้ก็สามารถติดด้านข้างๆ ก็สามารถจะใช้ในงานกึ่งของเจ้าสาวได้ ส่วนบางท่านบอกว่าติดด้านบนเป็นกึ่งคล้ายๆเป็นมงกุฎ ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับนะ ส่วนการติดแล้ว เราสามารถที่จะโค้งนะครับ หรือเป็นดอกไร่นะครับ ดอกเล็กๆ สามารถที่จะเคลียร์ให้กระจายออกมาบานออกมา ก็สามารถที่จะทำให้ผมออกมาได้สวยได้ ส่วนจบงานอย่างที่เห็นออสใช้เป็นดรายนะครับ เป็นการเป่าหรือการล็อกหรือลักษณะของลอน อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการเป่านะครับ อย่างที่เกิดแล้วว่าเราควรต้องใช้เวลานิดนึง ค่อยๆเป่าหรือให้เขาล็อกหรือให้อยู่ตัว อัดสเปรย์ให้แน่นนะครับ เป่าให้อยู่นะครับ อันสุดท้ายจบงานถึงจะมาแกะ ตรงนี้สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ครับการทำงานหรือการดีไซน์ หรือการออกแบบในกึ่งลักษณะของ bridal makeup หรือกึ่งของเจ้าสาวออสมีการแพนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเคมีหรืองานแขนงต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok เพื่อนฝูงหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านศึกษาหรือพัฒนากันได้ทางช่อง TikTok อย่าลืมนะครับ เพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือออสได้เป็นแชมป์แต่งหน้าเกล้าผม ถ้วยพระราชทาน งานตอนนั้นจัดงานที่ ศูนย์ประชุมสิริกิติ์แห่งชาติ ดีใจมากนะครับ ในวงตระกูลนะว่าครั้งหนึ่งเราได้อะไรที่สูงสุด ความหมายก็คือได้ถ้วยพระราชทาน เป็นมหากรุณานุคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนะครับเป็นที่หาทิฏฐิไม่ได้นะครับเป็นอะไรที่สูงสุดในชีวิตเพราะถือว่านะครับสายอาชีพการได้จากนะครับความเมตตาของท่านถือเป็นอะไรที่สูงสุดในวงตระกูลนะครับเพื่อนพ้องตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีการตอบขามนะครับมีการชื่นชมว่านายสมจิตดิษภักดี แชมป์แต่งหน้าเกล้าผมถ้วยพระราชทานอันนี้ก็ขอเป็นอะไรที่สูงสุดในตระวงตระกูลเลยนะครับครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียวก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดอยู่ส่วนเข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่าลืมนะครับทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรีอาจจะเป็นงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ในและต่างประเทศศึกษาหรือพัฒนากันได้หรือเอาแนวทางแล้วออสยังมีทางช่อง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณพัน หรือ หนึ่งพันสามร้อย อี พี ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าตอนแล้วนะครับศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาแนวทางของการศึกเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าอาจจะเป็นลักษณะของงานแข่งออสเคยไปแข่งนะครับชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาที่อิตาลีที่เมืองคานหรือคาแนลที่ฝรั่งเศสที่รอสเตอร์ดัมนะครับหรือประเทศเนเธอร์แลนด์ตลอดจนถึงเฮลซิงกิฟินแลนด์นะครับอันนี้เราเอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงานที่เราเคยแข่งนะครับมาผสมผสานในการทำงานในรูปแบบของงานเรียนรู้มาแพนมาแชร์ทางช่อง YouTube เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะศึกษาอยากจะพัฒนาอยากจะเอาแนวทางอีกท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามาคอนเทนต์นะครับหรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่าน มีกายภาพมีการทำงานมีสายงานมีความรู้หรืองานที่ท่านถนัดอยู่แล้วท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารสายงานที่ท่านถนัดท่านก็สามารถเอาผลงานต่างๆเข้ามาคอนเทนต์นะครับหรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียวถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับสุดท้ายจบงานนะครับเรามาเป่าหรือล็อกลักษณะของทรงเสร็จจะเห็นนะครับปลายลายชายแนวที่เราล็อกออกมาเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นลักษณะของผมออกมาได้สวยงามอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงานหรือเป็นการหวีหรือการจัดทรงในรูปแบบของออสสมจิตนะครับหรือดิสพักดีนะครับหรือเป็น เค ที โอ by Academy อดีตการดีกว่านะครับ อ๊อดเคยเป็นครูสอนเสริมสวยนะครับ มาประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่บางลำพูบางขุนพรหมนะครับ ตอนนั้นของอาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชขอเอ่ยนามท่านนิดหนึ่งขออภัยครับ ท่านเป็นบิดามารดานะครับ ที่สอนสั่งมานะครับ ตรงนี้งานเกล้าผม งานแต่งหน้างานเซตทรง ตลอดจนถึงงานซอยผมหญิงผมชาย ที่ท่านได้สั่งหรือสอนตรงนี้มาตลอดจนพาไปศึกษา เรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส อิตาลีออสก็เอาแนวทางเอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงานที่ออสไปศึกษาไปเรียนรู้กับท่านนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ มาให้ความรู้มาให้เทคนิค ให้การทำงานให้กับเพื่อน ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโอกาสศึกษาหรือพัฒนาไปคู่ๆกันนะครับ จบท้ายงานจะเห็นออกมาลักษณะของ curve คลื่นลอนนะครับ หรือเป็นแนวกึ่งของธรรมชาติ ตรงนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดี